อิจฉาเด็กสมัยนี้จริงๆเลยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ เจอน้องพรีมไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาเจอหนึ่งหนุ่มค่ะ โอ้โห ที่มีแฟนคลับเยอะมากๆนะคะ พ่อยกแม่ยกนี่เพียบเลยขอเสียงหน่อยแล้ว ไม่ได้ยินเลยเบามากเบามาก ขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเจอพี่หมากปริญได้เลยค่ะ
เย้ โอ้ได้ขึ้นมาทีรอตั้งนานครับน้องๆครับสวัสดีครับขอมือหน่อยได้เปล่า เย้น่ารักมากขอบคุณครับร้องได้ช่วยร้องนะ หากคุณตื่นตอนเช้าก็พบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่สวัสดีครับพี่แจ๊กกะลีนครับมองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ คนที่แต่งตัวแปลกสุดในงานนี้คือพี่พลอยนะครับผม แล้วพบว่ามีเบอร์ที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ ด้วยถ้อยคำอ่อนละมุน ว่าคืนนี้ฝันดีรีบเข้านอน ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลใครส่งให้ใครหรือเปล่าไม่ต้องเดาหรอกเธอรับมันไป โปรดอย่า
สงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
สวัสดีครับแฟนคลับที่ไม่เจอกันนาน
ดูแลระยะไกล
นานแค่ไหนก็ยังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร เมื่อไรจะลงฝนตัวเปียกปอนหนาวกายต้องรีบไปให้ทัน ในใจหวังเพียงขอแค่ร่มสักคัน ก็ไม่ต้องตกใจหากคุณบังเอิญเห็นว่าว่างอยู่ตรงนั้น
ทันทันทัน
นี้ก็คงรู้กัน โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากใครบางคนคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกล จำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ใช่ไหม รอบสุดท้ายแล้ว ช่วยร้องดังๆอีกช่วยร้องด้วย
โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคน คนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกล
นานแค่ไหนเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิมรถคันข้างหลังงงเลยว่าอีนี่เป็นใครวะ
สงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
คนที่คอยอยู่
ดูแลระยะไกล
นานแค่ไหนเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร วันนี้ ได้สิทธิ์ ร้องมากกว่าเพียงหนึ่งเพลง ฮะต้องเปลี่ยนเลยเหรอครับ ฮัลโหล โหวันนี้เพราะกว่าเยอะเลย ครับก็มีเตรียมเพลงมาอีกหนึ่งเพลงนะก็คาดว่า แฟนคลับทุกคนแล้วก็น้องๆที่นี่น่าจะร้องได้มั้งน่าจะร้องได้อยู่นะยังไงก็ ช่วยร้องด้วยนะครับอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะ มันคงเป็นความรัก
มันคงเป็นยัง มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ดังๆได้ไหมล่ะ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจ
ฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักที
แต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่า
เธอจะรัก
บอกรักเธอจนกว่า
เธอนั้นจะยอม
อย่าร้องได้ เธอคือความสุข
ของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย
เธอไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม
เธอรอให้ฉัน
หยุดหัวใจ
คงต้องรอ
ให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตต้องลองช่วยตบมือหน่อยได้ไหม
ความหมาย
มันคงเป็นความอย่าหยุดนะอย่าหยุด
รอคอย
เป็นเรื่องง่ายได้
แม้ว่ามันไม่มีโอกาส
ดีมากครับ
แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมาย
แต่ว่า การรอคอยนี่ก็คงเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย และจะให้เธอจนกว่า
เธอจะรัก
บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุข
ของฉัน
ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่
ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน คนถือกล้องก็ตบมือบ้างก็ได้นะ วางก่อนก็ได้กล้องอ่ะ ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลก
มันทิ้งเธอไป
ในวันนั้นหันมามองเธออยากจะยืนอยู่ตรงนี้ อยากจะให้เธอจนกว่า
เธอจะรัก
บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร
ใจฉัน
ก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป
ได้ยินไหม
คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
พี่หลินขี่สูงมากอะ
เกือบตาย
เป็นไงกูจะแตกเหรอ
ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอบคุณครับ มันคงเป็นความรัก เย้ พิธีกรช่วยด้วยครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
เย้ขอบคุณมากครับที่ช่วยร้องนะขอบคุณมากที่ คอยถ่ายรูปให้แล้วกัน
แฟนคลับเยอะมากเลย
ครับ
น่ารักไหมคะ น่ารักอีกยังไม่ตอบน่ารักอ่ะ น่ารัก เอาใหม่พร้อมกันหนึ่งสองสาม
น่ารักอ่ะ
จ้า
แต่ละคน
จ้ะขอบคุณครับ
มาก
ครับผม
นะคะน่ารักคนเดียวไม่พอนะคะยังจะมีสาวพรีมอีกคนหนึ่งด้วยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะมานั่งพูดคุยกันดีกว่านะคะนี่เลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาที่สวนสัตว์ดุสิตในวันนี้คะ
วันนี้ขอบอกตรงเลยว่ามาเป็นครั้งแรก
โอ้
แล้วก็ดีใจนะที่ได้มาแล้วก็มีโอกาสได้มาที่นี่ครับผมก็อยากตื่นเต้นดีว่าเดี๋ยวจะต้องไปนั่งรถกันน้องๆแล้วก็ไปดูรอบๆนี้ด้วยก็ตื่นเต้นดีครับ ดีใจดีใจ
ค่ะแล้วส่วนทีมนะคะ เรานั่งห่างไกลกันเหลือเกิน
ฮัลโหลไมค์น้องพิมพ์ไม่ออกครับ
สลับออกแล้ว
เย่
ค่ะ
สำหรับพีมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เข้ามาปุ๊บก็ อยากจะเข้าไปดูข้างในขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อ่าฮะ
อยากรู้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงจะใหญ่แค่ไหนจะมีสัตว์ให้ชมอะไรบ้างค่ะ
ใช่แล้ว
เราก็จะได้
อ่า
เข้ามาแล้วรู้สึกดีนะรู้สึกแบบเขียวไปหมด
ชมกัน
ร่มรื่นใช่
ใช่ร่มรื่นใช่ครับดี
เหมือนเป็นอีก
ค่ะเป็นเหมือน
ดี
โลกหนึ่งเลยค่ะ
แบบว่า แบบปอดสำคัญของกรุงเทพเลยนะเพราะอยู่ใจกลางเมืองด้วย
อ่าใช่นั่นน่ะสิครับ
ค่ะนะคะอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะรู้สึกว่าไกลจังเลยอะค่ะเราต้องนั่งใกล้ๆกันไหมคะ
ดีมาก ได้ครับสลับที่กันครับ
<laughs> ตลอดเลยขายความอบอุ่นอ่ะโอเคนะคะนี่ก็เป็นความรู้สึกที่การมาในครั้งนี้ด้วยเพราะจริงๆแล้วหมากนี้เป็นคนที่
<laughs> อ่า ครับ เชียงใหม่
เชียงใหม่เคยไปสวนสัตว์เชียงใหม่ไหมคะ
ไปแล้วอยากจะบอกว่าไปสวนสัตว์ที่เชียงใหม่ไปบ่อยมากตอนเด็กๆไปบ่อยมากก็ไปกับชวนมีเพื่อนๆไปด้วยก็ไปกับพี่ๆน้องๆด้วยครับผมก็เป็นอะไรที่ผมว่ามีความสุขดีอะไปแล้วก็เหมือนได้ไปพักผ่อนแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในนั้นได้ทั้งวันน่ะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเพราะว่าอยู่ในนั้นมันก็เดินเพลิดเพลินหาอะไรกินไปดูสัตว์
เออ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
รอคนป้อนอาหารอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ
เออไปแลกอาหารสัตว์นะคะ
<laughs>
อ๋อก็คือมีความสุขอะไรอย่างงี้มีความสุขเข้าไปกับใครคะ
อ่า และเพื่อนเพื่อนครับ
อ๋อเพื่อนอ๋อไปกับเพื่อนโอเคโอเคก็จะมีการแบบ
ครับผม
error นิดนึงนะเออ <laughs> ค่ะแล้วส่วนพรีมล่ะคะเคยไปสวนสัตว์ที่ไหนบ้างไหม
ครับ <laughs>
อ่า
คะในเครือนี้
ตอนเด็กๆค่ะโหไม่ได้ไปมานานมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ไปแบบที่ต่างประเทศค่ะ
อ่า
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไปทัศนศึกษากับโรงเรียนก็จะไปกับเพื่อนๆไม่ก็ไปกับครอบครัวค่ะ
ค่ะ อ๋อนะคะแล้วเวลาเรามาสวนสัตว์ปุ๊บเราต้องมีแบบว่าสัตว์ที่เราชื่นชอบเป็นไฮไลท์ของเราอ่ะเออหมากชอบอะไรคะ
ครับ พวกเดียวกันเลย
คือ
เสือ
โอ้ ตายละเป็นแบบยังไงอะคะเสืออะไรมันมีเสืออะไรแบบเออ
เสือพิการนะ
<laughs> เอ
<laughs> เสือชอบเป็นคนชอบเสือเพราะว่าเป็น
อ เออ
ชอบสัตว์อะไรที่ค่อนข้างจะดูธรรมะทแมงแข็งแรง ที่มันเหมือนกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
หรือเปล่าวะ
ค่ะ
แพนด้าเลยเหรอ
<laughs>
จ้านั่นแหละชอบเสือ
ค่ะ อ่าแล้วส่วนพรีมล่ะคะ
พีมก็ชอบสัตว์ที่มันดูอันตรายหน่อยค่ะ
โอ้โห
ก็จะชอบสิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อก็ออกแนวตระกูลเดียวกันได้
อ่า ใช่
นะคะคือชอบสัตว์ดุร้ายที่มันแบบดูตื่นเต้นเร้าใจนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะที่แบบปกติเราจะไม่ค่อยเห็นในชีวิตประจำวัน
อ่า
อ่า
ไม่เห็นทั่วไป
ค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่หมากแล้วก็พี่พิมก็จะพาน้องๆแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านไปด้วยกันด้วย
ใช่ครับ
นะคะและส่วนโครงการนี้ล่ะคะสำหรับการได้เข้าร่วมอยากทราบพี่หมากมีรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ดีใจครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสมาที่นี่ครับแล้วก็ได้มา
ค่ะ
ให้ความสุขได้มาเจอน้องๆครับผมก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเก็บประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ไว้ในวันนี้ได้ฟังเพลงของน้องพรีมได้ฟังเพลงของพี่แล้วก็ได้มาชมสวนสัตว์ด้วยกันก็อยากจะให้เก็บเป็นความทรงจำดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะฮะ
อ่าค่ะ
อ่าฮะ
แล้วส่วนพรีมล่ะคะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่แบบ เราได้แชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้แชร์วันดีๆวันที่มีความสุขอย่างวันนี้ด้วยกันค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะพิมก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับอือฮึ
ค่ะนอกจากมีความดีใจแล้วนะคะแต่ธีมของเราในวันนี้มันเป็นเรื่องเล่าจากสวนสัตว์
อ่าฮะ
มีเรื่องเล่าที่แบบว่าเรามีความประทับใจหรือความทรงจำที่เราพิเศษสุดไหมคะนอกจากเสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อ๋อแล้วจริงๆความประทับใจกับสวนสัตว์จริงๆมันก็มีเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกผมก็ไปตอนเด็กๆผมก็ไปหลายรอบมากแล้วก็ไปกับ
ค่ะ อ่า
พี่ๆน้องๆไปกับญาติๆไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไปหาอะไรทำกันหากิจกรรมอะไรที่มันสนุกสนุกทำในสวนสัตว์อย่างเอามือไปแย่
ค่ะ ค่ะ โอ๊ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
มาก
ไม่ควรเด็กๆอย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมอันนั้นอย่าอันนั้นอย่า
ดีนะ
ค่ะใช่อันตรายอันตราย
ครับผม อันนั้นอันตรายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมก็ไปป้อนอาหารสัตว์ไปให้โยนอาหารให้ฮิปโปอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ เออ ค่ะ เออ
ทุกวันนี้มันก็เชื่อว่ามันยังเป็นความทรงจำที่มันอยู่ในนี้หรือว่าในดีผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมก็แสดงว่าเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้แบบผูกพันกับสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะรู้สึกแบบรักสัตว์ขึ้นมา
ใช่ อ่าฮะ ครับ ใช่ใช่อ่าฮะ
เออ นะคะอ่ะแล้วส่วนพรีมล่ะคะมีความทรงจำอะไรดีๆที่จะเล่าให้น้องๆฟังไหมคะ
พิมจำได้เลยค่ะตอนนั้นพิมก็ไปเที่ยว สวนสัตว์เหมือนที่เคยไปธรรมดาค่ะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเจอรู้สึกว่าจะเป็นลูกเสือมั้งคะกำลัง
ค่ะ อืม
ลูกเสือสำรองว่าครับ
คลอดลูก
อ่ะ
ไม่เป็นเหรอ
อย่างนั้น
ใช่ รู้สึก
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกเสือเสือที่กำลังคลอดอยู่พอดีเลยค่ะ
อ๋อ คือเราเห็นกับตาที่เขากำลัง
พ่อ
เห็นจริงๆ
ที่สวนสัตว์เหรอ
ที่สวนสัตว์ค่ะ
โอ
เอาแล้วเราไม่แบบตกใจกลัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะก็แบบ
้
ไม่กลัวเลยชอบค่ะมีความ
ชอบ
เกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่าเขาทำยังไงเขาแบบมีวิธีการจัดการอะไรยังไงค่ะแล้ว
อ๋อ
อื
เขาก็แบบทำให้ดูหมดเลยค่ะก็รู้สึกว่าได้
ม
อืม
เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยค่ะ
โชคดีมาก
อ๋อก็เป็นแบบภาพความทรงจำที่ดีของเรา
ใช่
อืม
นะคะเพราะว่าการบางทีเนี่ยเรามาแบบสวนสัตว์อย่างเงี้ยเราก็จะเจอธรรมชาติของสัตว์ที่แบบเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
นะคะเราก็จะเห็นแต่ที่สำคัญในการที่เราจะเข้ามาสวนสัตว์เราต้องระมัดระวังนะคะคืออย่างไม่ได้เก็บแบบอย่าโยนอาหารอย่าแบบเอามือไปดึงอย่าไปแกล้งสัตว์
อย่าเอามือใช่ อย่าไปแกล้งใช่ครับผม
นะคะ ใช่ ซึ่งพี่หมากเคยทำยังคะ
ไม่เคยครับ
โอเค
ไม่ดีครับไม่ดีผมรู้ว่ามันจะเกิดอะไรแล้วผมก็จะไม่ทำครับผมอ่า
เออ อ่า โอ้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาเขาเรียกว่าปลูกฝังนะคะการเรียนรู้นะคะแล้วก็การเข้าอกเข้าใจของการอยู่ร่วมกันด้วย
ครับ ใช่ ครับผม
นะคะและสำหรับตอนนี้นะคะต้องขอบอกเลยว่าทางสวนสัตว์เนี่ยมีโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยไม่ทราบว่าพี่หมากแล้วก็พี่พิมพ์ทราบไหมคะ
อ่าฮะ ก็ทราบมาแล้วครับแล้วก็อยากก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะก็ได้บุญด้วยแล้วก็ได้รู้สึกว่า
อืม ใช่
มีใจเมตตาด้วยก็ช่วยเหลือสัตว์ที่นี่ใช่ไหมครับก็อยากจะชวนแฟนคลับนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมากันแล้วก็ให้อาหารสัตว์กันดีกว่า
อ่า ค่ะ เออนะคะเพราะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยพี่โตโน่ก็ได้อุปถัมภ์สัตว์น่าจะเป็นยีราฟนะคะแล้วส่วนพี่หมากล่ะเอาอะไรคะ
ครับผมเราเอาอะไรดีเราเอาอะไรดี กระต่ายไหมกระต่าย
นี่
<laughs>
นะ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันรับรองว่าเดี๋ยวผมว่าทำกิจกรรมดีๆที่นี่แน่นอน
นะคะแล้วส่วนพรีมล่ะคะอยากจะแบบเป็นพ่อแม่บุญธรรมอะไร
ท่านเดี๋ยวท่านให้นามบัตรมาแล้วด้วยเขาบอกว่าเขาจะดูแล
เออ
โอเคพิมพ์ครับ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ก็เป็นการพิมพ์จะรู้สึกว่าพิมพ์ได้เป็นคนให้ค่ะ เป็นคนให้แล้วก็เป็นคนดูแลชีวิตของสัตว์ตัวหนึ่งเลยทีเดียว
อืม
ก็รู้สึกดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าพิมพ์มีโอกาสพิมพ์ก็จะมาทำด้วยค่ะ
ครับผม
จะอุปถัมภ์อะไรคะจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมอะไรเอ่ย
อะไรดีอ่ะ
เออ
ฮิปโป
ฮิปโป
ฮิปโปก็ได้ค่ะ ฮิปโปน่ารัก
เออ มีความชอบอะไรพิเศษไหมคะฮิปโป
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ได้หมดเลย
เออ
ถ้าเป็นหนูโห หนูคงจะอุปถัมภ์แบบ เยอะมากเลยค่ะ
เออ
เออเออ <laughs> เรียกว่าคนสวยใจบุญอะไรอย่างนี้นะคะนอกจากนะคะนี่เป็นเขาเรียกว่าความตั้งใจ
ครับ